สวัสดีค่ะ พบกับกิฟปาริชาวิมลธนาชัย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว วิถีการทำนาด้วยการใช้ควายไถนา แทบจะหายไปกลายเป็นเครื่องจักรไปหมดแล้วนะคะ แต่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์มีโรงเรียนสอนเด็กๆเลี้ยงควาย เรียนรู้วิถีชีวิตการทำไร่ทำนาแบบดั้งเดิม ซึ่งเด็กๆที่เข้าไปเรียนก็ล้วนแต่เป็นลูกชาวนาด้วยกันทั้งนั้น เราไปติดตามชมสารคดีเชิงข่าวเรื่อง นายฮ้อยน้อย จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามกันค่ะ
เด็กๆในหมู่บ้านบึงและหมู่บ้านอื่นที่อยู่ในเขตตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ กำลังขมักเขม้นเตรียมตัวสู่การเป็นนายฮ้อยเลี้ยงควายในป่าทาม จากโรงเรียนเตรียมนายฮ้อย ณ ทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ได้เปิดทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน โดยมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เน้นให้นักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติจริง ซึ่งนักเรียนก็คือเด็กๆตั้งแต่ระดับประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยม ที่สมัครใจและตั้งใจมาเรียนรู้วิถีชีวิตของควาย ในวันหยุดพวกเขาจะมารวมตัวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่การเรียนภาคทฤษฎีและปฏิบัติจริงในหลักสูตรนายฮ้อย
พ่อค้าในอดีตเนี่ยมันจะมีพ่อค้าหมูพ่อค้าม้าแล้วในที่สุดนี่ มาพ่อค้าวัวพ่อค้าควายเพราะนั้นเนี่ยจุดจุดที่คนอีสานหรือว่า พวกเราเนี่ยเข้าใจเป็นอย่างดิบดีก็คือนายฮ้อยค้าวัวค้าควาย การเรียนการสอนเราจะเน้นหนักก็คือเรื่องราวของ ความผูกพันระหว่างไทม์ พื้นที่เลี้ยง แล้วก็ชุมชน แล้วก็การใช้ประโยชน์จากไทม์ โดยเฉพาะวัวควายได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกับชุมชนก็เลยคิดว่ายังมีความหวังกับน้องๆนะฮะน้องๆที่ยุคใหม่ที่จะต้องมารับเนี่ย ให้มาเรียนรู้เรื่อง วิถีชีวิตของวัวควาย วิถีชีวิตของผู้คนในยุค โลกาภิวัตน์ที่มันเข้ามา
กลุ่มเด็กและเยาวชนมีทั้งในหมู่บ้านและต่างถิ่น เริ่มจากนักเรียนเพียง สิบ คน ที่เป็นรุ่นบุกเบิกของโรงเรียนนายฮ้อย แต่ในปัจจุบันมีเด็กเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบ คนแล้ว สำนักงานกองทุนการสนับสนุนการวิจัย ได้เข้ามามีส่วนร่วมและสนับสนุนโครงการนี้ด้านงบประมาณ อาหารกลางวันแก่ครูผู้สอน และนายฮ้อยน้อยอย่างใกล้ชิด ในขณะที่ศูนย์ประสานงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นทุ่งกุลาร้องไห้ ก็ได้ติดตามดูแลประเมินผลโครงการ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนนายฮ้อย และชุมชนเช่นกัน
เพื่อให้ลูกให้หลานมาศึกษา เพื่อชุมชนเพื่อวิถีของ ชาวบ้านที่เคยหาอยู่หากินในบุ่งทาม เพื่อจะฟื้นฟูป่าทามให้กลับคืนมา
ในส่วนของเด็กๆเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเขามีเกาะกำบังถ้าเขามีภูมิปัญญา ไม่ว่าเขาจะจะไปสู่ ทิศทางอะไรนี่เขาก็พร้อมที่จะหันกลับมาดูบ้านหันกลับมาดูชุมชน
การเรียนนายฮ้อยหรือการสอนเลี้ยงควายทำให้เด็กๆที่โรงเรียนนายฮ้อยนี้ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และตระหนักในคุณค่าของสัตว์เลี้ยงอย่างควายที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์เรื่อยมาและยังเป็นการสร้างความผูกพันอันมีค่าระหว่างคนกับควายให้แน่นแฟ้นมากขึ้น
วิถีแบบดั้งเดิมกลับมาก็เรียกว่าควายไทยเราจะไม่ตกงานกันแล้วนะคะ น่าจะได้กลับมาไถนากันอีกครั้ง สารคดีเชิงข่าวเรื่องนี้ได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวด โดยสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย คุณผู้ชมก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมือง C-Reporter โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยง ThaiPBS สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ